ขอสวัสดีพี่น้องสายเขียวทุกท่านนะครับผม คลิปนี้จะพาพี่น้องมาดูต้นไม้ สวยๆนะครับผมอ่านี่ครับผม พี่น้องเห็นแล้วนะฮะ แต่ท่านทราบไหมครับว่า ต้นนี้คือต้นอะไร อ่ามาดูใกล้ๆนะครับ มันสวยยังไงครับพี่น้องดูนะครับโอ้โหมันตรงมากเลยครับผม ดูสิครับ อือหือนู่นนะฮะ ไม่ต่ำกว่ายี่สิบเมตรนะครับต้นนี้ครับผม นู่นนะฮะ สูงชะลูดมากนะครับ เป็นต้นไม้ที่โนเนมนะฮะโนเนมหมายถึงคนไม่ค่อยนิยมปลูกนะครับ อ่า สัมผัสหน่อยครับผม อ่าพี่น้องที่เก่งๆอาจจะดูปุ๊บรู้ปั๊บนะฮะ ว่าเป็นต้นอะไร อ่าผมเฉลยแล้วกันนะครับผมอ่าต้นนี้ก็คือต้นอะลางนะฮะ ภาษาอีสานเรียกต้นอะลางภาษาไทยเรียกต้นนนทรีป่า นะครับมันจะมีต้นนนทรีป่ากับต้นนนทรีบ้านนะฮะ แต่อันนี้เรียกต้นนนทรีป่าหรือว่าอะลางนะครับ เป็นไม้ตระกูลถั่วนะครับพี่น้อง อ่านะครับไม้ตระกูลถั่วดอกสีเหลืองๆดอกสวยงามนะครับอ่าไม้ตระกูลถั่วนี่ก็ช่วยบำรุงดิน น่าจะเป็นไม้เนื้อแข็งปานกลางนะครับแต่ว่าเนื้อไม้นี่ใช้งานได้ดีมากนะครับเนื้อเนื้อไม้ดีใช้งาน โดยเฉพาะในร่มนะครับพี่น้อง นะครับ เป็นไม้ที่ปลูกง่ายโตเร็วแล้วก็ทนแล้งนะครับข้อดีของ อ่าต้นอะลางนี้นะครับ แต่ก็เป็นหน้าที่แปลกใจเพราะว่าคนไม่ค่อยปลูกกันนะครับ อ่า ก็เลยอยากจะ เอาเรื่องราวนะฮะมาเล่าสู่พี่น้องฟังนะครับ เนี่ยฮะต้นสวยมากนะครับนู่นนะครับโอ้โหนะฮะ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นๆบ้างเพราะว่าบริเวณนี้มีหลายต้นนะครับนี่ครับ ผมเห็นแล้วผมชอบใจมากนะครับเห็นแล้วชอบใจมาก นี่ครับต้นนี้ก็อย่างสวยเลยครับผมเนี่ยฮะต้นใหญ่มากนะฮะนี่ครับ มันโตเร็วครับพี่น้องมันโตเร็วแล้วก็มันทนแล้ง ทนทั้งแล้งทนทั้งน้ำท่วมได้ดีนะครับ เนี่ยฮะ สังเกตเขาจะมีลวดลายแบบนี้นะฮะตามลำต้นของเขา เปลือกจะออกสีขาวๆหน่อยนะครับเนี่ยฮะ ช่วงช่วงฤดูนี้นะช่วง หน้าเกี่ยวข้าวนี้ก็เม็ดเขาแก่แล้วนะฮะ สามารถเก็บไป ไปเพาะได้นะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวให้ดูฝักของเขา นี่ครับ อ่านี่คือฝักนะฮะก็จะมีเมล็ดอยู่ข้างในอ่าเดี๋ยวลองแกะดู นะครับว่าจะเป็นอย่างไรจะเห็นหรือเปล่า นะครับ ยังอยู่ไม่หนอหรือรีบ อ่าไม่แน่ใจนะครับอ๋อยังยังมีอยู่เดี๋ยว แกะดีๆก่อนนะครับผม อ๋อเม็ดมันเม็ดมันลีบครับพี่น้องไม่เห็นนะฮะอ่าไม่เป็นไร แต่ให้ให้ดูฝักก็แล้วกันนะครับนี่ฮะ เนื้อไม้ออกสีแดงๆนะครับพี่น้อง เนื้อไม้อะลางนี่นะฮะ ใช้งานในร่มได้ดีมากนะครับโตเร็วมาก อ่าท่านใดที่ เอ่ออยากจะแนะนำให้พี่น้องได้ปลูกนะฮะเพราะว่าที่สวนของผมนี่ก็ปลูกเอาไว้อยู่หลายต้นเหมือนกันนะครับ นี่ครับ อันนี้อันนี้จะน่าจะเกิดเองโดยธรรมชาตินะครับเพราะว่ามันเป็นป่าดั้งเดิมอยู่แล้วนะครับ โอ้ต้นนี้ก็อย่างสวยนะฮะ ถ้ามองไปไกลๆเราจะเห็นว่ามันออกสีขาวๆนะฮะเด่นชัดเลย นะครับโดดเด่นมากนะฮะ นี่ครับอย่างเช่นเนี่ยข้างหน้านี่ฮะที่ผมชี้นี่ครับ ดูครับพี่น้องโอ้โห นะครับ ต้นอะลางหรือว่าต้นนนทรีป่านะครับ อ่ะนี่ครับ นี่คือใบที่เขาร่วงลงมานะอันนี้ เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนะครับอ่าช่วยบำรุงดินนะฮะ ถ้าเราปลูกเอาไว้ในตามหัวไร่ปลายนานี่ก็จะไม่หงำข้าวนะครับเห็นไหมฮะ เพราะว่าเขาชะลูดนะครับพี่น้องเป็นไม้ขนาด กลางถึงใหญ่เลยนะฮะสูงได้ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรเลยทีเดียว นะครับโอ้ต้นนี้ก็อย่างงามนะครับพี่น้อง อาอาจจะมีเถาวัลย์พันหน่อยนะฮะ แต่ก็โอ้โหอย่างงามนะครับ ดูสิครับมันดูความชะลูดของเขานะฮะ โอ้โห อย่างสวยเลยครับผม ก็อยากจะเชียร์ไม้ชนิดนี้อีก ชนิดหนึ่งนะครับอยากจะให้ ปลูกเอาไว้เพราะว่ามันทนแล้งนะฮะมันปลูกง่ายนะครับ อ่าปลูกเอาไว้นะครับเนื้อไม้ก็ใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับผม ไม่ธรรมดานะฮะต้นนี้นะครับ พี่น้องที่สนใจปลูกก็ ไปหาซื้อได้ที่ร้านขายกล้าไม้นะครับ ทั่วไปนะฮะน่าจะราคาไม่แพงนะครับต้นกล้าต้นหนึ่งก็ สัก ห้าถึงสิบ บาทนะครับ เห็นต้นไม้ที่สวยนี่ก็อยากจะจับกล้องมาบันทึกนะฮะแล้วก็แชร์ให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบนะฮะสำหรับท่านที่ อาอาจจะ มีความสนใจนะครับมีอยากจะศึกษาเรียนรู้เรื่องต้นไม้นะฮะ อ่านี่ครับก็ถือว่ามาแลกเปลี่ยน มาเล่าสู่กันฟังนะครับ อ่าโอเคนะครับพี่น้องก็คงเป็นคลิปสั้นๆนะครับสำหรับต้นอะลางนี้นะฮะท่านใดที่อยากจะปลูกก็แนะนำให้ปลูกเลยนะครับ โตได้ทั้งในที่โคกและที่ลุ่มนะฮะน้ำน้ำขังก็โตได้ดี นะครับผม อ่าฝากไว้นะครับขอบคุณครับ